มาเปิดกรุผ้าไหมกัน โอเคเฮียนับให้มีเลย ทีละผืน 5 12
อะไรเนาะ ไม่นับเอง
4 5อันนี้6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค20 ผืน นะคะวันนี้เรามารับ20 ผืนทั้งหมดถ้าชอบผืนไหนก็ลูกค้าสามารถที่จะแคปแล้วก็ทักสอบถามหนูได้เลยนะ เนี่ยค่ะ
ถึงว่าฝนจะตกซะแล้ว
ตามนี้เลย
แป๊บเดียวเองครับรุ่นนี้เหยียบแป๊บเดียวนะ
ฮะ
เดี๋ยวเอสเหยียบแป๊บเดียว
รอบก่อนเรา วีออสไปโอ้โหกว่าจะถึง
ไปไกลๆก็เหยียบไป
ลายนี้ก็สวย
เร็วๆหน่อย
มันเป็นงานแบบ
รถเครื่องปากซอย
งานแบรนด์งานอะไรด้วยนะคะเนี่ย
ประเด็นอะผมมาติดตรงนี้พระรามสองเนี่ย โอ้ ทั้งรถพ่วงทั้งรถ
โอเค
ยนต์มันขับได้ช้า